สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาติดตาม ไอ เอ็น ที วี News เกษตรแนวใหม่ในช่วงที่สองกันต่อนะครับยังอยู่กับผมและก็คุณรักษินานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปกันที่คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.นะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีความเห็นชอบตามมติของครม.ครับที่จะมีการนำเงิน สองพัน ล้านบาทเพื่อนำไปซื้อยางน้ำยางนะครับแล้วก็ยางก้วนยางกล้วยยางก้อนถ้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรยางพาราครับ
ก้อนถ้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายอำนวยปฏิเสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีการเปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.ครั้งที่หนึ่งที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคสช.เป็นประธานนะครับว่าที่ประชุมกนย.เห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรีให้นำเงิน สองพัน ล้านบาทเข้าซื้อน้ำยางสดและน้ำยางก้นถ้วยนะครับจากเกษตรกร โดยจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยเช่นผ่านการรับซื้อจากสหกรณ์ก่อนถึงฤดูการปิดกรีดยางซึ่งขณะนี้ราคาน้ำยางน้ำยางดิบนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วยอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมครับ
ค่ะ ทั้งนี้เงิน สองพัน ล้านบาทนี้นะคะ จะสามารถซื้อยางได้จนหมดฤดูปิดกรีด ที่จะมีการประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ โดยจะให้ทางกนย.แต่ละจังหวัดนะคะ ไปดำเนินการนำเงินในส่วนนี้นะคะ เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ขึ้นทะเบียน โดยจะไม่ให้เกษตรกรรายใหญ่ค่ะ โดยกลไกนี้นะจะสามารถช่วยพยุงราคายาง แล้วก็จะเป็นการระบายยางในสต็อกในช่วงปิดกรีดยางเพื่อไม่ให้ราคายางตกต่ำกว่านี้ค่ะ
และนอกจากนี้ครับที่ประชุมรับทราบสถานการณ์ราคายางพาราของโลกที่ตอนนี้เนี่ยมีราคาที่ตกต่ำนะครับจากราคาน้ำมันปรับลดทำให้ยางเทียมมีราคาถูกกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเท่านั้นดังนั้นจะมีการผลักดันให้ราคายางธรรมชาติราคาสูงขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ยากแต่ที่ผ่านมาสามเดือนรัฐบาลก็มีการเข้ามาพยุงราคาจนราคายางแผ่นดิบรมควันชั้นสามจากราคาห้าสิบห้าบาทมาอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหกสิบสามบาทสิบห้าสตางค์และยางแผ่นดิบกิโลกรัมละห้าสิบแปดบาทนะครับซึ่งทางด้านของนายอำนวยก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าหากรัฐบาลสามารถส่งออกยางพารา สองแสน ตันและข้าว สองล้านตันภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู กับจีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้ราคายางสูงขึ้นและจะส่งผลให้ฤดูกาลยางใหม่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีหน้านะครับไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกครับ
ค่ะยังอยู่กันในเรื่องของปัญหาราคายางพารากันนะคะทางกรมวิชาการเกษตรนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่ายางตอนนี้นะคะยังคง
ครับ
มีอยู่ในตลาดอย่างเพียงพออยู่นะคะค่ะทางคุณอนันต์สุวรรณรัตน์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวออกมานะคะว่ามียางจำนวนมากนะคะนำมาขายที่ตลาดกลางค่ะโดยที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการร่วมมือกับพ่อค้านะคะนำยางมาขายในตลาดกลางยางพาราที่ทำให้ต่อคิวนานนะคะแล้วก็เกษตรกรรายย่อยไม่สามารถที่จะนำยางจากที่อื่นนะคะมาขายได้ว่าจากมาตรการการมูลภัณฑ์กันชนนี้นะคะที่ซื้อยางจะเป็นการชี้นำราคาตลาดนั้นซึ่งจากการรับซื้อยางจากเกษตรกรนะคะพ่อค้าคนกลางในราคาที่สูงที่ตลาดกลางในแต่ละจังหวัดนะคะโดยปัจจุบันนี้ราคายางในตลาดกลางนั้นราคาสูงกว่าราคายางท้องถิ่นค่ะเช่นราคาของยางแผ่นดิบนะคะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าราคาของยางแผ่นดิบที่ตลาดท้องถิ่นนะคะก็ถือว่าน้อยกว่าเกือบสิบบาทนั่นก็คืออยู่ที่สี่สิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้นดังนั้นจากการตรวจสอบข้อมูลนะคะจึงพบว่าพ่อค้าที่รวบรวมยางหรือว่าพ่อค้าที่ซื้อยางจากเกษตรกรในตลาดท้องถิ่นในราคาที่ต่ำแล้วนำมาขายที่ตลาดกลางในราคาที่สูงมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นการพัวพันกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเพียงแต่เป็นผลมาจากมาตรการมูลภัณฑ์กันชนอย่างไรก็ตามนะคะตลาดกลางนั้นก็มีตลาดกลางก็พบว่าสถาบันเกษตรกรและก็เกษตรกรรายย่อยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งท่านอธิบดีกรมวิชาการนะครับก็มีการกล่าวตอนท้ายนะครับด้วยว่าตอนนี้เนี่ยที่มีปัญหาหลักๆก็คือราคายางที่แตกต่างกันระหว่างราคาตลาดกลางและราคาตลาดท้องถิ่นเกษตรกรจึงพากันมาขายยางที่ตลาดกลางกันมากส่งผลให้มีคนมารอต่อคิวมากแต่ขณะนี้ครับก็กำลังเร่งแก้ปัญหาจัดตั้งตลาดท้องถิ่นอีกหนึ่งร้อยแปดแห่งของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือว่าสกยเพื่อทำให้ราคายางในตลาดท้องถิ่นเป็นมาตรฐานเดียวกับตลาดกลางนะครับสำหรับกระแสที่ว่ายางอาจล้นโกดังรัฐบาลจากการที่เกษตรกรมากันมาขายกันนะครับก็มาตรการมูลพันธุ์กันชนเนี่ยเป็นนโยบายซื้อยางมาหมุนเวียนแล้วขายออกอย่างที่ผ่านมานะครับองค์การสวนยางได้ขายยางเก่าและก็ยางใหม่ไปแล้ว สี่แสน ตันจากโกดังของรัฐบาลซึ่งทางด้านของเราเองก็จะทดแทนขายไปเรื่อยๆดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับนี่ก็คือเป็นเสียงของท่านอธิบดีกรมวิชาการนะครับ
ใช่ค่ะท่านก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันแล้วนะคะว่ายางก็ไม่ได้ล้นตลาดกลางนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับในเรื่องของราคายางครับตอนนี้เนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอีกหนึ่งเรื่องเพิ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ฮะเกษตรกรปลูกยาสูบบ้านดงบังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำลดสวนยาสูบนะครับบ่อน้ำจำนวนสองบ่อที่กักเก็บน้ำไว้ตั้งแต่หน้าฝนเริ่มแห้งขอดใกล้หมดลงครับถ้าไม่มีฝนตกลงมากลางเดือนนี้คงไม่มีน้ำลดสวนยาสูบนะครับคงปล่อยให้ยืนต้นตายไปได้ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายเหมือนบุญคำพาอายุ หกสิบ ปี เกษตรกรชาวดงบังตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬผู้ปลูกยาสูบขายหลังหมดฤดูทำนาครับก็นำพื้นที่นาจำนวน สี่ ไร่มาปลูกยาสูบที่ใช้เวลาและก็ใช้น้ำน้อยกว่าการทำนาปรังเพียง สาม เดือนเท่านั้น อีกทั้งยังมีแหล่งรับซื้อแน่นอนในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท แต่ว่ามาปีนี้ครับพอเข้าหน้าแล้งน้ำที่กักเก็บเอาไว้ในในบ่อน้ำนะครับขุดเอาไว้จำนวน สอง บ่อเริ่มแห้งขอดไม่พอเพียงจากที่เคยลดได้ สามถึงสี่ วันต่อครั้งก็ต้องหันมาลดน้ำสัปดาห์ละครั้งเพื่อให้มีน้ำเพียงพอจนถึงฤดูเก็บใบยาสูบขายจึงทำให้ต้นยาสูบได้รับน้ำน้อยลำต้นไม่สมบูรณ์ใบโตช้าปกติต้นยาสูบถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยสมบูรณ์ลำต้นจะสูงท่วมหัวนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็เจอปัญหาภัยแล้งทำให้ต้นแคระแกรนนะครับไม่สมบูรณ์เหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าจะมีน้ำเพียงพอสำหรับรถสวนยาสูบนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าภัยแล้งนะคะ มาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงยาวนานกว่าทุกปีทำให้บ่อน้ำนะคะ
ครับ
แห้งขอด น้ำที่เหลือนะคะ ที่จะสูบได้ก็มีอีกไม่เกินสองครั้งก็คงจะหมดแล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีฝนตกลงมานะคะ ต้นยาสูบก็คงจะขาดน้ำ แล้วก็จะทำให้ผลผลิตน้อยลงนะคะ แล้วก็จะทำให้การปลูกยาสูบในปีนี้ขาดทุนอย่างแน่นอนค่ะ
ปัญหาราคายางพาราก็ยังไม่จบสิ้นนะครับราคาก็ยังไม่ค่อยสูงนัก
ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาของเกษตรกรที่ปลูกในเรื่องของยาสูบด้วยเจอปัญหาภัยแล้ง
มาเจอ ยาสูบ นี่ฮะก็ต้อง ช่วยๆกันไปนะครับว่าจะหาวิธีในการบรรเทาช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสาระน่ารู้กันต่อครับ
ค่ะ